สวัสดีค่ะ สวัสดีช่องเมนูแมว วันนี้เมนูแมวเนาะจะพามาชม บอนสีในโรงเรือนเรานะคะ ไม่ได้ดูนานสักพักแล้วเนาะ ก็ได้มาใหม่บ้างแล้วก็ของเรา นี่เลยค่ะ <laughs> แต่เราไม่รู้ชื่อเนาะสลับไปสลับมาแล้วตอนนี้ อันนี้ต้นเล็กๆนะคะ นี่ค่ะมาเริ่มนี่เลยเบอร์เบิลมาร์กเนาะเบอร์เบิลมาร์กต่าง เราตัดยอดเนาะจากต้นนี้ค่ะต้นหลักต้น กอเราเนาะเราตัดกิ่งชำ ก็ได้มาหนึ่งนี่ค่ะกำลังแตกเนาะ หลายใบอยู่ค่ะกำลัง รากเลื้อยแล้ว และอันนี้ก็คือ กวนอูนะคะ ก็ถ้าไม่ตรงเนาะก็บอกมาได้นะคะว่าไม่ตรงพันธุ์เนาะ เราก็ไม่ได้เก่งเรื่องบอนมากนะ อันนี้กวนอู อันนี้ปีกินรีนะคะ การเขียวเนาะ ปีกินรีแล้วค่ะ ใบใหญ่เลยนี่เขาออกลูกแล้วนะคะอันนี้ใบเขาตัดทิ้งไปใบนึงแล้ว ใบเราก็มีลูกเนาะ มีลูกแล้วก็กำลังออกยอดมาอีกหนึ่ง อันนี้ปีกินรีนะคะ อันนั้นเงากวนอูนะคะ กับกวนอูเนาะจะคล้ายๆกัน แต่อันนี้ยอดใหม่ขึ้นมาเขาก้านแดง เงากวนอูนะคะ หงหยกเราเนาะ ทิ้งหงทิ้งใบไปแล้ว อันนี้นะคะ ในนามไม่พระลักษณ์หรือพระลานไม่ละค่ะ แต่เรานายมาในนามพระลักษณ์เนาะ พระลักษณ์พระลักษณ์นะคะ ถ้าไม่ใช่ก็บอกกันมาได้นะคะ ต้นใหญ่มากเลยดูการ นี่ก้านเขานะคะของพระลักษณ์ และนี่ค่ะเศรษฐีสุพรรณค่ะ เราแยกได้สองกอเนาะ ก็ทิ้งใบบ้างอะไรบ้างตามกาลเวลานะคะ เศรษฐีสุพรรณค่ะมีสองต้นเนาะ เริ่ม เขาก็จะกัดสีบ้างก็ทิ้งใบบ้างเนาะอันนี้หนุมานเนาะเราแยก น่าจะอมพระพรา เราแยกต้นเนาะ อันนี้ก็คือ เพชรพันล้านเนาะ เราก็แยกไว้ เอ้ยนารายณ์เรืองภพนะผิดแหละ นี่คือ พระ ชื่อ พระพันวษาจ้ามีลูกด้วย พระพันวษาเรา มีลูกเลยนะคะ บางต้น <laughs> กวนอู กวนอูลงดินไปแล้วค่ะตอนนี้ อันนี้ค่ะ สีปราดแล้วนะคะ ดึงใบเลย สีปราดเรา อันนี้หนุมานเนาะ หนุมานอมพาเราก็แยกไปแล้วก็โซมบ้างเนาะ โอเคมาฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้ฮกหลงค่ะฮกหลง อันนี้ลูกไม้เนาะ เป็นบอนลูกไม้ อันนี้ก็น่าจะเป็นจองถนนนะคะ ลูกเขา อันนี้ค่ะออกศึกนะคะนายมาในนามออกศึกค่ะ หนุมานออกศึกกำลังมีใบนะคะ กัดสีสวยมากเลย อันนี้นะคะพระนครค่ะ พระนคร ยังไม่โตสักที <laughs> อยู่มานานนาน นี่ค่ะ ท่านชายชนเราทิ้งใบไปตอนนั้นทั้งหมดเลย นี่ฟื้นขึ้นมาแล้วค่ะ แดงยันก้านเลยนะคะ ชายชนเรา พามาชมบอนสวยๆของเราเล็กๆน้อยๆท่านชายของเรานะคะ ใบใหม่ขึ้นมาก็กัดสีเนาะ ตอนนี้กัดแรง กัดแรงนั้นก้านเลยค่ะ <laughs> น่ารักจัง อันนี้ม้ากันทกะแล้วนะคะ เจอพยาไปเนาะ เราก็เลยฉีดอะไรนะ สไลด์ มะนาว เพียเขาลงโคน นี่ก็คือ สีบุรีรัมย์เรานะคะ <laughs> สีบุรีรัมย์เรา เริ่มแตกแล้ว อันนี้ยอดมงกุฎนะคะ ยอดมงกุฎเลอะมากเลยกระถาง <laughs> นี่ค่ะเพชรพันล้าน กำลังแตกนะคะ ก็พามาชมเนาะ อันนี้สีเบญจรงค์ค่ะ อันนี้นางไหม อันนี้มัคควานรังสรรค์นะคะ มัคควานรังสรรค์ อันนี้ก็ขอ ดูชื่อหน่อยเนาะยังอยู่ไหมชื่อนี่ อันนี้ก็ น่าจะเป็น ไม่ใช่รูดยอดมงกุฎแล้วเนาะ แล้วก็อ๋ออันนี้บุษราคำเราเนาะเจอเพลี้ยลงเน่าเลย เราลดไอ้นี่เยอะไป บุษราคำ เบอร์เบิล เบอร์เบิลแล้วก็เนาะ นี่พญาพันวังนะคะพญาพันวัง ก็สวยๆลายกำลังสวยเนาะพญาพันวัง ใบเขาสวยเนาะ สตรอเบอรี่สตาร์ <laughs> เจอเพลี้ยหมดเลยโอ้ยเราก็เลยฉีดอันนี้เยอะไปหน่อยสไลด์ นี่ค่ะไก่ทองประเสริฐเรานะคะ นี่ไก่ทองประเสริฐ อันนี้ ชมพูอันดามันนะ สวยมากเลย อันนี้ก็ งัวแดงเนาะงัวแดง พามาชมนะคะนี่ก็ยอดมงกุฎเหมือนกันนะคะ เพชรยอดมงกุฎ เบอร์เบิลเราแยกหน่อไว้เนาะอันนี้ก็ ลูกเนาะลูกสีบุรีรัมย์ป่ะเราก็แยกไว้ นี่เลยค่ะ หงเหิน อันนี้หงเหินแล้วนะคะ ไก่แก้วตัวงามเนาะ ไก่ตัวงามมันมีลูกหลายต้นเลย อันนี้สงขลานะคะเมืองสงขลา เมืองสงขลาเรา อันนี้ก็นางไหมเนาะต้นใหญ่ลูกเขาก็ออกมาแล้วก็ตายไปบ้างเนาะเจอเพีย อันนี้รวยล้นฟ้า นี่ค่ะอมพับพาเหมือนกันเนาะ เราแยกไว้ อันนี้ฮองเฮาค่ะ เอ้ยฮองเฮา อันนี้น่าจะเป็น เหมือนกันนะคะรวยล้นฟ้า อันนี้ ไก่ราชาวดีค่ะ อันนี้ไก่ราชาวดีผสมนะลูกไม้ อันนี้ก็คือแบบ อะไรนี้ เราต้นเล็กต้นน้อย นายจันหนวดเขี้ยว <laughs> นายจันหนวดเขี้ยวเรา จะฟื้นไหมนี้ <laughs> นี่ค่ะเขียดตะปานะคะ ดูดิ ตัวเหลืองๆตัวเขานวลมากเลย จะนิ่มๆนี่พามาดูนี่ เขากินแมลงกินมดในนี้นะคะให้ปล่อยเขาอยู่ อันนี้ขึ้นมาแล้วอะไรของเราเนี่ย ลงทิ้งหัวกำลังแตกหน่อนะคะลุ้นลุ้น กวนอิ่มเราก็ทิ้งลงไปหมด กำลังรอลุ้นจะโผล่ขึ้นไหมสีบุรีรัมย์เรา ก็บอลเราก็ลงทิ้งหัวทิ้ง ใบไปหมดเลยเนาะ เยอะอยู่ นี่ค่ะอันนี้ต้นเล็กต้นน้อยลูกไม้เราเนาะ กำลังขึ้นมาก็มี อันนี้อะไรเอ่ยพระลาม พระล่วงพระล่วงเรานะคะ กำลังขึ้นมาอยู่เนาะ มีนอกตู้นะคะ ตอนนี้เราก็เปิดตู้นั่นแหละ ก็มีหลายต้นกำลังฟื้นเนาะ อันนี้ ยักษ์กุมกันเราเนาะแตกขึ้นมาแล้ว ชื่อมันโดนฝนนะคะฝนตกหนัก ตะละแม่กุสุมาเรานะคะ อันนี้ดวงอัมพรเรานะคะ เราก็ปลูกไว้ค่ะกับ นกกระทาเนาะ อันนี้ก็สาวน้อยปะแป้งเยอะเลย เราเพาะไว้เต็มเลย อันนี้เราแตกแล้วฮะสหัสเดชะเรากำลังฟื้นขึ้นมาเนาะ ลูกไม้ หกหลงเราเนาะ นี่ชมพูดำมา อันนี้ก็น่าจะฮกหลงเนาะไม่ฮกหลงก็ นารายณ์เรืองภพ นี่ค่ะ มีหลายอย่าง ก็พามาชมนะคะสวนเรา สุดโทรมกันไปบ้างเนาะ นี่ค่ะฮกหลงข้างนอกอีกอันนึงอันนี้ก็เป็นลูกไม้เนาะ เด็กๆเบบีกำลังฟื้นคืนชีพ รอให้เขาโตเนาะ นี้อ่ะ เราเอากระถางของไอ้นี่มา <laughs> เรามาเจออ้าวทับทิมเนาะ เขามีหัวอยู่ที่เราปลูก ออมชมพูเนาะ เราแยกกอเนาะ เบอร์เบิ้ลอันนี้เลมอนลามเราเนาะแตกเต็มเลย เราก็เพาะไว้นี่ออมชมพูเราตัดไหลเขานะ ค่ะ ก็พามาชมสวนเรานะคะเล็กๆน้อยๆนะคะ ปลูกพริกปลูกยางนาด้วยค่ะเพราะยางนาเนาะ อันนี้เราปล่อยให้เขาเลื้อยแล้ว ไหลชมพูเนาะ ไหลชมพูด่างชมพู อันนี้ฮกหลงค่ะฮกหลงเราเลยเก่าแก่เลย <laughs> กำลัง แตกหลายใบเลยกัดสีขึ้นมาเลยนะคะฮกหลง กล้วยด่างเนาะ ดิปเปิลบาเกียเราเนาะแยกหน่อออกมาแล้วเขาแยกได้2ต้นเนาะเราขายไปต้นหนึ่งแล้วลูกเขา นี้ค่ะแก้วสารพัดนึกตัวเมียนะคะ อันนี้ลูกว่านะคะว่าใหญ่เนาะ ลูกว่าใหญ่ที่เรากิน เราก็เลยเพาะเมล็ดไว้ขาย ขึ้นเต็มเลย เฮ้ค่ะนี่เบอร์นี่ เบิร์ดพาราไดซ์ด่างแล้วนะคะแตกหน่อมา2ต้นแล้วน่ารักใช่ <laughs> อันนี้ก็อะไรนะ แตงโม เขาเรียกแตงโมอะไรนี่แหละ เราเด็ดใบเขาเนาะมาชำนี่ <laughs> มาวางไว้งี้ค่ะนี่เขาเริ่มแตกแล้ว อันนู้นแตกต้นแล้ว แตงโมแล้วแตกต้นแล้ว เขาก็กำลังจะ เป็นต้นให้เราเนาะ เราก็รอดู ให้เขาแตกต้นเนาะ โอเคค่ะก็พามาชมนะคะ ต้นไม้เราเล็กๆน้อยๆนะคะ กับบรรยากาศยามเช้านี้นะคะ ก็ขอบคุณที่รับชมนะคะสำหรับคลิปนี้อันนี้งัวแดงฟอร์มกอเราเนาะ ทรุดโทรมไปบ้างเจอฝน โอเคขอบคุณค่ะที่รับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามฝากเป็นกำลังใจช่องเมนูแมวด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ